อ้าวไปบอกพี่เขาเปิดประตูแล้วครับไปเลยไปเลยลูกไป
โอ้โห
สวัสดีครับ ผมชื่อส้มจี๊ดครับ อายุ8 ขวบครับ
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวฮะไอผมข้างบนนั้นมันขึ้นเองหรือใช้ปลูกอะครับเนี่ย มันเหมือนถั่วงอก
ขึ้นเองครับ
ผมขออนุญาตให้น้องผมหันหลังหน่อยนะครับ
ไหนดูสิ
นี
โอ้โห
่
ตายแล้ว
มีชื่อทรงไหมครับ
มีครับ
ชื่อว่า
ทรงอะไร
ขั้นกระไดครับ
โอ้
ขั้นกระได
ขั้นบันไดมันขั้นบันไดตรงไหนอะ
ก็ทางนี้เป็นทางขึ้นครับ ทางนี้เป็นทางลงครับ
อ๋อมีทางขึ้นทางลง
โอ้ยตายแล้วแล้วใส่ชุดอย่างนี้มาเนี่ยจะมาแสดงอะไรให้พวกเราดูคะวันนี้
ครับ
แสดงสิงโตครับ
โต
นี่ครอบครัวทำเชิดสิงโตกันทั้งครอบครัวเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
แล้ว
ลักษณะของเขาเนี่ยคือ performer เลยนะคะคือนักแสดงจริงๆการยืนมั่นคง นิ่งมากเลยนะคะสองขาปักหลักมั่นคงนี่คือ performer เลยนะคะถ้าไปดูบนละครเวทีทั่วโลกนักแสดงทุกคนยืนท่านี้หมดเลยนะคะโหอยากดูแล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรให้พวกเราดูลูก
ก็ โชว์สิงโตบนเสาไม้กระบอกครับ
ถ้าทำสำเร็จความฝันที่อยากได้คืออะไรครับ
จักรยานครับ
ทำไมอยากได้จักรยานนะลูก
เพราะเวลาเราเดินเราไม่ต้องเสียแรงครับ
อ๋อครับผม ครับผม
ชัดเจนครับ ชัดเจน
ส้มจี๊ดครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
หน้ามันเนี่ย
จริงขนาดมันอยู่ข้างในนั้นนะขนาดอยู่ข้างในนั้นนะ
แน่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  เฮ้ย โอ้ โห เสียวเสียว
ค่อยๆนะลูกค่อยๆนะ
โอ้ยตายแล้ว ขาไม่ล็อก
ไม่ได้ล็อกด้วยวางเฉยๆเอาขาล็อกไว้หน่อยไหมลูก
โอ้ย
โอ้
โอ้ยส้มจี๊ดเอ้ย้
โอ ย
เมื่อกี้ตอนหนูเขย่าเสาอะลูก หนูไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวครับ
หนูถามพวกเราไหมพวกเรากลัวมากเลยลูกเอ้ย พี่คนที่รับหนูนี่รู้จักกันนานยังลูก
รู้จักกันนานแล้วครับ
เป็นอะไรกันครับ
ก็เป็นพี่น้องกันครับ
พี่น้องกันนะนี่คือสายสัมพันธ์ของพี่น้องนะเชื่อใจกันมากพี่เห็นเขามองหนูตลอดเวลานะ
หนูฝึกนานแค่ไหนจนกว่าหนูจะกล้าปล่อยตัวเองลงมาแบบเมื่อกี้ลูก
เดือนหนึ่งครับ
โอ้โห
แล้วหนูไปขอคุณพ่อหรือคุณพ่อขอให้หนูทำ
หนูไปขอคุณพ่อครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะผมอยากให้ดูแบบให้มันสวยครับ
ดูอยากให้มันสวย
คือผมว่าใจเขารักทางนี้ครับ
ส้มจี๊ดหนูเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นมาก
ครับ
มันชัดเลยในตัวเขาเขามีพลังออกมาจากตัวเขาสุดยอดมากลูกนะคะขอบคุณมากที่มาโชว์ให้พวกเราดูนะคะ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ครับผม
เก่งมากลูกผมให้กับลูกหลวงพ่อขาวศิษย์วัดท่าพระครับ
ครับ
เก็บ
และ
กลับ
นี่คือจะกลับแล้วลูก
แล้ว
กลับเลย
เหมือนจะกลับแล้ว
ใช่ไหมลูกหนูมานี่หนูมาทำอะไรลูก
เอ้า
มาเล่นครับ
เล่นแล้วเด็กทั่วไปเวลากลับไปเขาเอาความฝันด้วยนะลูก
มาเล่น
แล้วหนูไม่เอาความฝัน
เอาครับ
หนูอยากได้อะไรนะ
จักรยานครับ
หนูวางก่อนไหมลูกวางก่อนไหม ทางคณะกรรมการครับความฝันรถจักรยาน
ครับ สำหรับพี่โก้นะครับผมโชว์นี้เอาไปเลยครับผ่านครับ
ครูก็ให้ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
เย้
ขอบคุณครับ
ที่เขารักหัวมันมากนะเขาไม่วางแบบมั่วตัวนะ กลับอีกแล้วกลับอีกแล้ว
กลับอีกแล้วกลับรับ
กลับเยอะ
กลับอีกแล้ว
ซองเจ้าของงานแล้ว
กลับแล้วลูก
แล้วจะไม่เอาเหรอลูก
กลับแล้วใช่ไหม
กลับแล้ว
โอเคโชคดีครับโชคดี
โชคดีโชคดีโชคดีฮะกลับฮะ
ไปอีกแล้ว
ไปแล้ว
จักรยานไม่เอาเหรอ
คุณสม
เดี๋ยว
เรียกเขากลับมาก่อน
จักรยานลูกจักรยานยังไม่ได้เลย เอาถ้าเอาจักรยานทีมงานครับรางวัลมาเลย
โอ้สีส้มด้วย
โอ้สีเข้าชุดทีมเลย
โอ้ยมีเกียร์ด้วยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมีเกียร์ด้วยเหรอ
นี่
มีเกียร์ด้วย
มี6 speed ลูกสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้
โอ้ยยะ
โอ้โห
มีระบบเบรกหน้าและหลังที่สำคัญสูบลมได้ด้วย
ครับ
คุณซุปฮะ
ครับพี่
ที่ไหนเขาก็สูบได้ทั้งนั้นครับ
รายการมีของแถมจะมอบให้กับส้มจี๊ดอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ไม่รู้ว่าจะชอบไหม
มีเซอร์ไพรส์ตลอดนะคนเนี้ย
โอ้ ดูคณะเขาดิคณะเขาดีใจกันนะ
ส้มจี๊ดครับ หันได้แล้วลูก
ให้เขาเปล่าให้
ขอบคุณครับ
โอ้
โอ้หัวสวยด้วย โอ้เข้าหาก่อนเลย
ผมเห็นตาเขานะครับโอ้นี่เชิดเลยนะครับ
โอ้สวมเลย
ดูดิดูดิมี
อ๋อ
ผมเห็นตาเขา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้
ตอนเห็นจักรยานกับเห็นหัวสิงโตนี่คนละแบบนะครับ
ครับผม
ตาเห็นจักรยานนี่ดีใจแบบหนึ่งแต่ว่าเห็นสิงโตนี่ตาลุกเลยแล้วก็เนี่ยเป็นหัวสิงโตรุ่นพิเศษทำขึ้นเพื่อเด็กโดยเฉพาะ
โอ้
มอบให้กับเด็กที่เก่งในการเชิดสิงโตมากในวันนี้คือน้องส้มจี๊ดครับ
โอ้โห เจ๋ง โอ้โหสวยสวย
พี่เขาบอกว่าเห็นใส่เท้าเปล่า อยากมอบรองเท้า SCS ให้ได้ไหมลูก
ได้
มอบให้
ขอบคุณครับ
20 คู่เลยนะ
โอ้
ให้ส้มจี๊ดนะครับ เชิญครับน้องส้มจี๊ดคร
ไปแล้ว โอ้สวัยนะสวยสวยหัวเก่าหัวเก่า
บ
ไม่หัวใหม่
ไปเลย
หัวเก่าไม่เอานะ
หัวเก่าทำไงล่ะเฮ้ย
หัวเก่าไม่เอาแล้ว
ส้มจี๊ดหัวเก่าส้มจี๊ด
หัวเก่าไปไหน
ส้มจี๊ดมาหัวเก่าก่อนหัวเก่า
ไม่เอาพี่โก้กลับบ้านเลย
เอา
พี่ซุปเข็นจักรยานให้ไป
อ้าวแล้วเสาอะ
เอาเสาลูก
เสา อ๋อทีมงานเอากลับ
เอาทีมงานผมมาเก็บกลับนะครับไป
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ย มันชอบวัวสิงโตมากกว่าจักรยานอีกนะ
ใช่ตามันลุกวาวเลยนะตอนไอ้เจ้าตัวเล็กเห็นเนี่ย
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ